พี่น้องพี่น้องสาวบึงกาฬมาอีกแล้ว สาวบึงกาฬมีข่าวมาบอก สาวบึงกาฬไปอ่านเห็นอยู่เพจเพจหนึ่ง เพิ่นโพสต์ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ข่าวสั้นแม่นักร้องสาวเข้าโรงพยาบาล ตัดพ้อ เงินบ่มีพี่น้องบ่มี ด้านหัวหน้างานบอก อย่าให้พูด ผู้จัดการบอก อย่าหนีออกจากบ้าน แบบนี้สงสารนักร้องสาวด้วยว่าซั้นพี่น้อง ไผเป็นอิหยังฮึอยู่วงใดฮึ วงหมอลำวงหมอลำ เพราะว่าเพจนี้น่ะเพิ่นติดตามวงหมอลำ สาวบึงกาฬเห็นเพิ่นโพสต์สาวบึงกาฬก็เลย เอ๊ะมีเกิดอิหยังขึ้นน้อบาดทีนี้สาวบึงกาฬก็มานั่งคิด ไปไล่อ่านคอมเมนต์เพิ่นเด้อพี่น้องไปไล่อ่านคอมเมนต์เพิ่นว่าเพิ่นหมายถึงผู้ใด พ่อแม่พี่น้องพอจะคิดออกอยู่บ่ว่าเป็นผู้ใด ข่าวสั้นแม่นักร้องสาวเข้าโรงพยาบาล ตัดพ้อบ่มีเงินว่าซั่นอันนี้นี่นี่นี่สาวบึงกาฬไปอ่านโพสต์อัน เอฟ ซี เพิ่นเม้นอยู่ใต้อันโพสต์เพิ่นเนาะ ตอนนี้ญาติฝ่ายแม่กับทีมแม่ฮัก เม้นทะเลาะกันอย่างมันเถียงกันเรื่องหนี้สินแม่นักร้องฝ่ายแม่ฮักกับผู้จัดการบอสใหญ่ขอร้องให้ลบโพสต์โอ้ยเถียงกัน โอ้ยอ่านทันบ่สาวบึงกาฬอ่านบ่ทัน ตอนนี้ก็มีแม่นักร้องสามสิบล้านวิวออกจากบ้านมาอยู่คนเดียว ขนาดงานวงลูกสาวมาจัดที่บ้านตัวเองยังไม่มาว่าซั่นว่า กรรมทำกับใครไว้มันได้รับเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยว่าซั่นว่า พี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดสาวนักร้องสามสิบวิวว่าซั่นว่าสามสิบล้านวิว เนี่ยมองอีกมุมหนึ่งสร้างกระแสให้มีงานมี เอฟ ซี หรือเปล่าเพิ่นว่าเพิ่นเปิดวงเงินมาลัยแสนวันละสามแสนเงินมาลัยเป็นล้านเอาไปไหนหมดเพิ่นว่าได้เงินทุกรอบเอาไปไสซั่นเด้แม่นักร้องสาวน่ะบ่มีเงินค่าโรงบาลทุกคน เอฟ ซี เพิ่นก็เลยไปเม้นกันสนั่นอยู่ใต้โพสต์เลยว่าเป็นอิหยังคือสิบ่มีเงินไปรักษาตัวทั้งๆที่ลูกสาวน่ะได้เงินมาลัยรอบละเป็นล้านเป็นแสนว่าซั่นเดะแม่นเพิ่นหมายถึงผู้ใดพี่น้องเว้าแรงบ่ได้เว้าแรงบ่ได้สาวบึงกาฬก็บ่รู้จักกันว่าเป็นผู้ใดคัน เอฟ ซี รู้จักก็เม้นบอกสาวบึงกาฬแหน่เด้อว่าเป็นผู้ใดเพิ่นหมายถึงผู้ใด แต่ว่าสาวบึงกาฬก็สงสัยอยู่เดะว่า นักร้องสามสิบล้านวิวนี่แหม เออ เป็นคุ้นๆอยู่เดะเนาะ สามสิบล้านวิวนี่เป็นคุ้นๆอยู่ สิอยู่ทางใดน้อ ทาง ทางใดมีบุญบั้งไฟพู้นบ่ฮึ ผู้ใดรู้เม้นบอกสาวบึงกาฬแหน่เด้อ บางคนเพิ่นก็ว่าหรือแม่นได้มาลัยทิพย์ คือได้มาลัยทุกรอบอยู่แม่คือสิบ่มีเงินค่าโรงบาลว่าซั้นเขาเจ้าว่า โอ้ย เรื่องนี้ก็เฮ็ดให้สาวบึงกาฬนอนบ่หลับอีกละพี่น้อง ผู้ใดรู้ก็ฟ้าวเม้นบอกสาวบึงกาฬเด้อ เดี๋ยวสาวบึงกาฬสินอนบ่หลับจ้า